แม่มันขายแล้วบ่แม่มัน เจ้ามาบ่
เท่าไหร่ครับนี่แม่ลูก
36,500
36,500แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
โอ้ยบ่แม่นทับมันมีพ่อพันธุ์นำ
ทับไปได้โดนมาได้แล้วครับ
ทะเล เขาเจ้าว่าเดือนสองเดือน
ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะครับเนี่ย
มันลูกที่สาม
ลูกสามเนาะอยู่ในท้องสิเป็นลูกที่สี่36,500ยังต่อได้บ่ครับ
ต่อได้
เออเอา พอเลี้ยงเด้อพี่น้องงัวไทยครับ สูงประมาณ130แม่เพิ่น36,500บาทติ
ราคาประหยัด
ครับผมหางัวเลี้ยงอยู่ช่วงนี้36,500ฝากเบอร์โทรบ่ห้อย
098
098
621
621
5346
5346ห้อยหยังคือครับ
ห้อยแล่
ห้อยแพ้ มีรถส่งบ่ครับของเขา
มี
ถ้าใกล้ก็ส่งฟรีนะครับเนาะถ้าไกลก็
คุยกัน
ครับผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
สองตัวแม่ลูก
แม่ลูกนี่เนาะซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ครับผม อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่งบประหยัดได้แม่ลูกครับพี่น้อง
พ่อเขาเจ้ามีพ่อพันธุ์
โอ้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับอ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้องแต่มื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยก็โทรมาเว้ามาคุยเบิ่งครับผม อ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางตลาดดอนทอยครับพี่น้องอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครครับผม เอา เปิดทุกมื้อวันจันทร์ครับตลาดดอนทอย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งก็ได้เป็นกำลังใจพาพี่พาน้องมาหาเราครับผม จันทร์นี่ก็เป็นวันจันทร์ที่ 11 ครับพี่น้องวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 ครับผม
มาเอาหัวเมื่อไว้
ราคาสิเป็นยังไงพี่น้อง ไปลุยเลยครับ
แม่เขามาหลอกขายนะ
ของเจ้าอยู่บ่ห้อยนี่
ครับครับของผมครับ
ท้องบ่ครับนี่เรื่องไหน
โบลูกเขาซื้อมาวานนี่ ซื้อมาเมื่อวานนี่
ก็คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะคุยกันราคาท้องว่าง
ไปก่อน
ครับผมเท่าไหร่แล้วครับนี่
เอาเป็นคู่ก็ได้ครับนี่คู่
แพ็คคู่
แพ็คคู่ครับ 70,000ครับแพ็คคู่นี่
70,000แพ็คคู่ คุยกันราคาท้องว่างทั้งสองตัวเนาะ70,000
ซื้อมาวานเนี่ยนะ
ครับผม
ส่งมาเพื่อนละมา
70,000ก็แยกแล้วก็ถึก35,000
เอิ้นครับราคาเอิ้น
ยังห้องยังต่อรองได้นะครับเนาะ35,000เอาเดี๋ยวให้เบิ่ง
ครับตัวนี้ครับแม่สาวกับสาวหาเด้อนี่
แม่สาวเนาะ
แม่นางนี่ครับสาวหา
หัวหลุน เออสาวหาพี่น้องตัวนี้ผู้ใดหา งัวบ่มีเขาเด้อพี่น้องไปเลี้ยง
หัวหลุนครับมันก็
สาวน้อยเนาะครับเนาะ สาวน้อยสูงประมาณ130ครับพี่น้องเอา 25ยังต่อรองได้อีก
ครับต่อรอง
เออยาวดีนะครับ พี่น้องตัวนี้ ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกงัว บ่มีเขาครับพี่น้อง25ต่อรองได้
ครับต่อรอง
แล้วก็สองแม่นี่
ครับ70,000ครับสองแม่ต่อรองได้ครับ
70,000 คุยกันราคาทองว่างโอ้คือทองใหญ่แท้ตัวนี้
จักครับ <laughs> หรือมันมานกับบ่จักดอก
อาจสิฟุกนะครับเนาะแต่ว่าก็คุยกันราคาทองว่าง35,000ตัวละ35,000ยังต่อรองได้
ครับ
ถ้าแพ็คคู่นี่ก็สิถือลงพิเศษนะครับเนาะลดให้พิเศษ
ครับที่เรียกถึกลงครับถ้าแพ็คคูถึกลง
ฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
080
080
76 769
769
3040
3040ห้อยหยังคือครับ
ห้อยซักครับน้องบัวแดง
ห้อยสักหนองบัวแดงทั้ง วานอนบ่คือ
อากาศครับอากาศเท่านี้แหละ
อากาศเนาะ
ครับ
ครับผม
อากาศ
มีโลส่งบ่ครับของเขา
มีครับมีครับมีส่ง
ใกล้ไกลก็จังคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับจังคุยกันครับ
ถ้าใกล้ก็ส่งฟรีครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อ
ครับผมครับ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 ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม อันนี้ของไผเนาะครับนี่ บ่ดีดบ่เนาะเข้าไปนี่ <laughs> อย่าดีดเด้อ ท้องบ่ครับนี่ ของเจ้าบ่ครับ แพ็คคู่
ครับ
ท้องทั้งสองบ่
ว่าท้องอยู่
เออโอ้ ว่ามันงัวแฝดพี่น้องผิวพรรณ สูงประมาณ130บวกตัวนี้ประมาณ130ครับพี่น้อง ใส่พ่อหยังเข้าไปในท้อง
สมโตครับ
สมโตเนาะเป็นบามัน
ครับ
เปิดไว้เท่าใดก่อนล่ะ
65
65,000แพ็คคู่นี่บ่
ครับผม
65,000เอาแยกให้เบิ่งด้วยตัวนี้เท่าไหร่
แยกกับแบ่งเครื่องเลยครับ
65,000กับ
2500
32,500
32,500ก็ยังต่อรองได้ ตัวนี้สิใหญ่กว่าจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ท้อง
ไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งท้องพี่น้องคือออกคักแต่
ม่านเบยขายอะไรเนี่ย ม่านบอก
จักเดือนแล้วครับนี่
การประกันท้องบอก บ่
บ่ได้ประกันท้อง
ประกันแต่เนื้อเนาะ เนื้อจักโลประกันนี่
ครับผม คุยกันราคาท้องบ้าง
โลตัวละจักโล
ตัวละ32,500เนาะวางหันเนาะ
ผ่านบ่100 โลนี่
ฮะ มีรถส่งมาครับของเขา
มีครับมี
ถ้าใกล้ก็ส่งฟรีเอาฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
088ครับ
088
318
318
3708
3708ห้อยหยังเหรอ
วิทย์ครับ
ห้อยวิทย์ทั้งใดครับบ้านเขา
บ้านคำมูลครับตำบลเดื่ออำเภอวานร
โอ้ทางบ้านนอนนี่บ้านเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อของนายห้อยทั้ง บ้านนอนครับพี่น้องเพิ่นบ่ทันโจกทันตรวจเอา อยากจกอยากตรวจก็จังคุยกันครับผม มื้อนี้ถ้าเพิ่นบ่ทันได้ ปล่อยก็โทรมาเว้ามาคุยนะครับเด้อพี่น้องถ้ามักก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งก็คืออยู่ครับเนื้อหนังท้อง อ๋อแปดครับแปด แพ็คคู่ก็สิได้ลดพิเศษนะครับเนาะลดได้หลายครับพี่น้อง เอามักก็มาเว้ามาคุยเอาครับ
รถแต่ขายครับต่อรถ
ครับผมเอาหางดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
หางมันดีใส่ได้
ครับผม
งัวไทย
หางยาวดีครับผม เลี้ยงง่ายครับงัวไทยเฮา ขอบคุณหลายๆครับผมครับ เท่าไหร่ล่ะครับแม่ใหญ่ๆนี่
42,000ครับ
42,000ท้องว่างหรือทับแล้วนะครับเนาะ
ครับนะครับโคมตัว
โคมโตมาได้ยักเดือนแล้วครับ
โคม4 เดือนแล้วครับ
4 เดือน ประกันท้องบ่ครับหรือจังได
บ่ประกันครับ
หรือบ่ทันตรวจ
ยังบ่ได้ตรวจ
บ่ทันตรวจเนาะเอา ประมาณ4 เดือน สูงอยู่ประมาณ150เด้อพี่น้อง สูงใหญ่ครับ เป็นแม่ลูกเพิ่นบ่นี่เรื่องใดนี่ อ๋อแยกกันเนาะ คนละแม่ละลูก เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนี่ยในท้อง
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะผมโตไว้เป็นบามันประมาณ4 เดือน เท่าไหร่ก็ล่ะเขาเปิดไว้
42ครับ
42,000ยังต่อได้นะครับเนาะราคานี่ เออแม่สูงๆใหญ่ๆเด้อพี่น้อง42,000ประมาณ4 เดือนแล้วเพิ่นใส่ไว้ให้ฝากเบอร์โทรบ่ให้มาหามีพี่น้องมักนำ
ครับ06 0อย่างวะ094
094
681
681
6649
6649ห้อยหยังครับ
เอครับ
ห้อยเออยู่ทางใดครับบ้านเฮา
สกลหมดแล้วครับ
สกล มีรถส่งบ่ครับของเฮา
มีอยู่ครับมีอยู่
ถ้าใกล้ก็ส่งฟรีเนาะครับเนาะ สามารถก็โทรมาเว้ามาคุยมา ต่อรองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องของห้อยเอทางสกลนครครับผมเพิ่นมีรถส่งอยู่เด้อถ้าใกล้เพิ่นก็สิส่งให้ฟรีถ้าไกลก็จังคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
อาจจะบวกค่าน้ำมันจังหน่อย อ่ะครับผมขอบคุณหลายๆครับ ของเจ้าบ่พ่อ เครื่องดำหางมักใหญ่ หางเกือบตกดิน โอ้หัวหลุนตัวนี้ หัวหลุนธรรมชาติ ท้องว่างหรือครับแล้วพ่อ
อันครับวันที่4ว่าหั่นแหละ
ครับวันที่4มื้อนี้กับวันที่11ทับโตบ่พ่อหรือทับหลอด
ครับหลอดนะ
ทับหลอดใส่พ่อหยังเนาะไว้
อ๋อจังหวะใบมัน
ตันตัน
ฮะ
มุตันบ่
เอาทอทนไปนะ
มันใส่ฮุตันไว้บ่ติ ยังบ่ผ่านรอบเนาะ
โอ้ยสมวันที่
ครับ เพิ่นใส่ฮุตันไว้ยังบ่ผ่านรอบเด้อพี่น้อง หัวหลุนครับผู้ใดหาหัวหลุนธรรมชาติอยู่หัวบ่มีเขา เอาสายบ่มีเขาเด้อพี่น้องผู้ใดมักทรงนี่ ผิวพรรณเกลี้ยงเก่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนม
นมบ่มีติ้งมีหยัง
นมสี่ ลูกสองเนาะเดี๋ยวเบิ่งนมเนาะ
ลูกสองลูกสองในท้อง
คิดว่า
ครับ
มีลูกแล้วตัวหนึ่งลูกสองในท้องถ้ามีเอาพี่น้องนี่ละ เนื้อตัวผิวพรรณเกลี้ยงเก่าเด้อพี่น้อง ครับสูงอยู่ประมาณ145เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้ 53,000
53,000เอาผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกหัวหลุนได้พี่น้อง53,000ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะราคานี่ เอาฝากเบอร์โทรพ่อ
093
093
448
448
6980
6980พ่อ
สายัน
สายันทางวานอนนิวาสเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอก หัวหลุนธรรมชาติครับพี่น้องผิวพรรณเกลี้ยงเก่าคนใส่หุดตั้นไว้ยังบ่ผ่านรอบก็จังว่ารุ่นเอาครับผม ตอนนี้คุยกันในราคาทองว่างพี่น้อง นี่ครับเนื้อตัวผิวพรรณงามดีนะครับเด้อเกลี้ยงคอนลอนเลยพี่น้อง ได้มาจากตัวครับพ่อมึงนี่ ทั้งพี่ก็แม่นบ่
แม่เขา แม่เขาแม่
แม่ขาว
แม่เขา แม่
ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะตัวนี้
ทับแล้ว ทับตัวนี้
ทับโตได้ยักเดือนแล้วพ่อ
4 เดือน
4 เดือนประกันท้องวะพ่อ
โอ้ยเขาก็ประกันให้ยุ่นเลยแต่ว่าหัน
เขาบ่ทันจกเนาะ
แม่น
เขาคุณพ่อเพิ่นบ่ทันจกกันตรวจเด้อพี่น้องอยากจกอยากตรวจก็มาคุยกับคุณพ่อเพิ่นเบิ่ง4 เดือน<laughs> 4 เดือนเพิ่นทับโตเนาะ
ครับตัว
เป็นบามันครับผมเครื่องดำครับพี่น้องเงาหางบักใหญ่ ท้ายเต็ม ผู้ใดหางัวขาวเด้อพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ145ครับพี่น้องตัวนี้ เป็นลูกที่ใดเนาะพ่ออยู่ในท้อง
ลูกสองนี่
ลูกสองเนาะครับผมเอา
ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ครับผม เท่าไดพ่อเปิดไว้ตัวนี้
เปิด45
45,000ต่อรองได้ เอา เนื้อตัว หนาดีครับตัวนี้ใหญ่ 45,000ยังต่อรองได้ ตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายแล้วเท่าไดพ่อขายไป
ขาย6,000 26
26เนาะ เอาสายคุณครับพี่น้องตัวนี้ 40
45
45เนาะต่อรองได้เอา
แม่น
ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องมักตัวใดก็ได้ตัวนี้4 เดือนครับ เพิ่นผสมตัวไว้ให้ของคุณพ่อสายันมักตัวใดก็ได้ถ้ามักหัวหลุนผสมไว้ ยังบ่ผ่านรอบครับผสมหูตั้นไว้ตัวนี้อ่ะมักก็มาบอกมาคุยเอากับคุณพ่อสายันทางวานอนนิวาสมีรถส่งเนาะพ่อของเขาเนาะ
มี
ใกล้ไก่ก็จังคุยกันเนาะพ่อ
แม่น
ครับผมเอาขอบคุณครับ เป็นของเขาป่ะครับนี่ ท้องว่างหรือทับแล้วนะครับเนาะ สมรอบหนึ่งใส่พ่อหยังครับไป สมโตเป็นบามันเนาะ ผสมโตเป็นบามันผ่านรอบหนึ่งแล้ว โอ้เครื่องดำเงาหางบางใหญ่ครับ ครับผม สูงประมาณ145ขึ้นเด้อพี่น้อง บวกครับเกือบ150พุ่นละย่างดีครับผมมีถกมีถอน นะครับนี่เป็นลูกที่ใดเนาะครับอยู่ในท้อง ลูกแรกแล้วบ่ เออเอาพี่น้อง ได้งัวแม่สาวลูกแรกครับอยู่ในท้องถามีแต่ว่าตอนนี้ตรวจบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ได้รอบเดียว
ครับผมเพิ่นทับตัวไว้ให้เท่าไหร่ครับเขาเปิดไว้
อันนี้ห้อง48
48,000เอาแม่ลูกแรกแม่สาวผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกเด้อพี่น้องเข้าไปประจำคอกประจำฟาร์มครับ แล้วก็รุ่นลูกในท้องครับเป็นบามันเพิ่นสมตัวไว้ให้ หนอกกันใหญ่อยู่พี่น้อง ยาวดีครับสูงยาวดี แม่พันธุ์แม่บอกครับงามๆเท่าไหร่ก็ล่ะเขาเปิดไว้
ห้อง48
48เนาะยังต่อรองได้ เครื่องดำเด้อพี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ
93
093
294
294
7435
7435ห้อยหยังครับ
ไอ้พงครับ
ห้อยหยังเกาะ
พง
พง อยู่ทางไหนครับบ้านเขา
อยู่หนองบัวสิม
หนองบัวสิมคำตะกร้าเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อถ้ามากก็ได้
เอามา
ครับเครื่องดำครับเครื่องดำ มีรถส่งมาครับของเขา
ว่าทำไกลก็มันก็
ถ้าใกล้ส่งฟรี
ครับ
ถ้าไกลก็บวกยังไง คุยกันเด้อครับเด้อถ้ามากก็ได้เพราะว่ามาคุยกับเพิ่นมีรถส่งครับ ไกลๆก็คุยกันเนาะครับเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ทั้งนั้นก็แม่นบ่
บ่อันนั้น
ตัวนี้ก็แม่น
อ๋อตัวนี้ก็แม่น ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะตัวนี้
ผมแต่ว่าบ่รู้ว่าได้จักเดือน
ต่อมือเพิ่นมาเนาะเขาคุยกันตรงๆครับพี่น้องต่อมือเพิ่นมาได้ยักเดือนแล้วเนาะเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
บ่เห็นขึ้นจักเดือนจักเดือน
ก็มารุ่นเอาครับผมเท่าไรครับเขาเปิดไว้
37
37,000สูงประมาณ135ครับพี่น้องต่อรองได้เนื้อหนังดีได้ครับงัวตัวนี้ ครับผมสมโตมาเนาะเป็นบามัน เนื้อตัวดีเต็มดีครับงัวของห้อยเพิ่น37,000ยังต่อรองได้เนาะครับตัวนี้ก็ได้เอาเพิ่มฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับ
093
093
294
294
7435
7435ห้อยหยังเกาะ
พ่อพง
ห้อยพงเนาะครับผมทางคำตะกร้าครับผมเอามักตัวใดก็มาบอกมาคุยเอานะครับเด้อเพิ่นมีรถ ส่งครับใกล้ๆก็จังคุยกันถ้าใกล้เพิ่นก็สิส่งให้พี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆครับ ของเจ้ามาห้อยนี่ เท่าไหร่ล่ะครับนี่ 25,500โอ้เนื้อเนาะครับเนาะ เอา อยู่ทางตลาดดอนท้อยเขา มีงัวทุก ประเภทครับทุกไส้ทุกขนาด บ่ว่าสิงัวขุนงัวเนื้องัวเลี้ยงครับพี่น้องเอามาหารอเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง
บ่มีตัวพื้เด้อนี่เด้อ
สาวงามหนึ่งเดียวของตลาด เท่าไรล่ะครับเพิ่นห้องไว้ หน่อยๆ
เพิ่นจะได้9,500
9,500เออ
ใกล้แล้วก็ยัง
ของเจ้าอยู่บ่ห้อยนี่
มานำกันนะ
เท่าไรก่อนนี่
18,500ครับ
18,500 18,500ท่องมาครับเรื่องใดนี่
บ่รู้คือกันนะครับ
เออ
เพิ่นว่าท้องอยู่
ครับ ท้องของฟ้อง 18,500
ไอ้เพิ่นกำลังโตกันอยู่ครับ
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันเอาให้เพิ่นคุยกันซะก่อนพี่น้องบัดหาเพิ่นได้กันแล้ว เอา มาหารอเบิ่งเด้อพี่น้องมีทุกแบบทุกสไตล์ครับทั้งตลาดดอนทอยเฮา ของไผเนาะครับน้องงามๆนี่เนาะ เท่าไหร่ล่ะครับนี่
ได้33,000
33,000
33,000
ท้องบ่ครับหรือท้องว่างนี่
ยังครับท้องว่าง
เออเต็มดีพี่น้องผมนึกว่าเพิ่นท้อง
ว่าน้อยว่า2 ปี
หัวสาวเนาะ ยังบ่ทันสมเลยพี่น้องสูงประมาณ130ครับเอา ผู้ใดหา ทรงนี่อยู่ หัวหลุนนะครับเนาะนี่ ครับผมเอาผู้ใดหา ทรงบ่มีเขาครับราคาประหยัดเท่าใดก็ครับเขาเปิดไว้
33,000
33,000โอ้แผ่นหลังพี่น้องแผ่นหลังปีดีอยู่ด้วยครับ33,000แม่สาวครับ ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกสไตล์นี่อยู่งบประหยัด33,000ก็ยังต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
062
062
44
44
23
23
970
970คุณพ่อหยังเนาะครับ
พ่อดาวดงเสียวครับ
พ่อดาวดงเสียวทั้งอากาศบ่เหรอ
ครับอากาศ
อากาศอำนวยเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเพิ่นได้ แม่พันธุ์แม่บอกสาวหน่อยครับมาฝากพี่ฝากน้องก็ใกล้สิพร้อมผสมแล้วครับเดี๋ยวเบิ่ง ครับผมเอาไปกับบ่โดนครับเตรียมพอพันธุ์ไว้ 33,000ยังต่อรองได้มีรถส่งบ่พ่อของเขา ถ้าใกล้ ถ้าใกล้ก็ส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ
ไก่ก็มาเอา
ถ้าไกลก็คุยกันอาจจะบวกจักหน่อยครับผมเอาฝากของคุณพ่อไว้ครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะครับเนาะของเขา
น่าสิว่างนะครับ
ท้องว่างเนาะเท่าใดล่ะครับเขาเปิดไว้
เปิดไว้42
42,000แผ่นหลังเปๆพี่น้อง สูงประมาณ145ขึ้นพี่น้องอาจจะ147ครับ ยาวดีครับเนื้อตัวดีผิวพรรณเต็ม เบิ่งท้ายเบิ่งท้ายพี่น้อง แผ่นหลังครับ ครับ หางดีอยู่พี่น้องเอา 42,000ว่าติ
ครับผม
ยังต่อรองได้นะครับเนาะ 42,000 เอาฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
ต่อรองได้อยู่ครับ 061
061
357
357
3750
3750 อ่ะ
ซื้ออ่ำครับ
ห้อยอ่ำนะครับเนาะ
ครับผม
ทั้งใดครับพื้นบ้านเขา
เซกาครับ
เซกามีรถส่งบ่ครับของเขา
มีครับ
มีรถส่งเนาะใกล้ๆก็คุยกัน
ครับผม
ครับผมถ้าใกล้ก็สิส่งให้ฟรี 42ยังต่อรองได้หนอกบางใหญ่ครับเอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ของเจ้าบ่พ่อนี่
แม่น
สายขุน เท่าไดพ่อ
34
34,000โอ้เต็มดีแล้วพี่น้องใหญ่สูง135ขึ้นครับ ฮะตัวนั้นก็แม่นบ่
แดงฝากกัน
พุ่น เท่าไดละพ่อตัวนั้น
เดียวกัน
30เท่าไดก็
34
34เอาผู้ใดหาเด้อพี่น้องสายขุนครับ34ของคุณพ่อคนมี2ตัวครับทั้งขุนหลังเปๆคือกัน หาขุนอยู่34,000เอาฝากเบอร์โทรแน่พ่อมาหามีพี่น้องมักน้ำ
064
064
951
951
4521
4521พ่อหยังครับ
พ่อน้อย
พ่อน้อยทั้งใดครับบ้านเขา
กุลโสกาม
โซกาม เซกาเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นได้สายคุณมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ มีรถส่งบ่พ่อของเขา มีรถส่งนะครับเนาะถ้าใกล้ก็ส่งฟรี ตัวนี้ 25,000เอาผู้ใดหาสายขุนราคา ประหยัดครับพี่น้องตัวนี้ 25,000ยังต่อรองได้นะครับเนาะแดงดีนะนะครับตัวนี้ ให้บักใหญ่ นี่ครับแล้วก็มาทั้งตัวนี้ โอ้หนานะครับพี่น้องนี่หนาครับ หนังหนาหนาย่นย่น นี่ครับหนังหนาหนาย่นย่นแดงแดงครับเอาเข่าขุนเด้อพี่น้องเป็นตาใหญ่อยู่ครับนี่ ครับหลังเปียเลียดพี่น้องให้ก็แผ่นแป้นครับพี่น้อง เอาเพิ่นอากาศดีเพิ่นอยากนอน
เมื่อยที่
ครับ
รถมาก
โอ้น่าพี่น้องเบิ่งเงาหางโอ้แผ่นหลังเอ้า ยังละทั้งคุณ อ่ะ ของคุณพ่อทางเซกานะครับเนาะ
เจ้าเดียวกัน
ครับเพิ่น ได้สายคุณมาฝากพี่ฝากน้องมี3ตัวครับอ่ะ มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่งครับ ถ้ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยก็ได้เพิ่นมีรถส่งให้พี่ให้น้องอยู่สายคุณครับโอ้ตัวนี้พี่น้อง ยังคอบักยานเลยครับนี่ พอผสมหลอดมายังคักเกือบบ่จักนี่ครับนี่เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
แม่มันขายแล้วบ่แม่มัน เจ้ามาบ่
ผู้สาวขึ้นรถบ่ได้เป็นจังซี่เลยบ่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้ออย่ามานอนอยู่นี่เด้อ
อ่ะก็มีทั้งงัวทั้งควายครับพาพี่พาน้องมาหาลอมควายกันนะพี่น้องทั้งตลาดดอนทอยครับพี่น้อง ตัวไหนก็ครับผสมเจ้าสัน
นี่ครับ
นี่บ่ฟอด
ครับใบก็มีนี่
แม่มางามจ้ะ
ครับกล้วยแม่สาว
เอามีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
แมนแมนแมนครับ
แม่สาวทองแรก
แมนครับ
ใส่เจ้าสันไว้
เจ้าจัน
อ่ะ
สอสมัยฟาร์ม
แล้วก็ผสม
ผสมไปเดือน
วันที่
ธันวาวันที่28ครับ
28 ธันวาคม 64
ครับผม
4 เดือนแล้วตัวสัน
ครับ
ประมาณนี้
แมนแมนแมน
ท้องแรกประกันท้องป่ะครับ
ประกันครับ
ประกันท้องพี่น้องเอา คักบ่พี่น้องบัดนี้ใส่เจ้าสั้นไว้ประกันท้องประมาณ4 เดือนพี่น้อง สูงอยู่เท่าไหร่ครับในวัดเบิ่งบ่
สูง 136ครับ
136เนาะประกันไว้ที่136เท่าไหร่ครับเขาเปิดไว้
ครับ เปิดไว้100,000
100,000นาะครับเนาะ
ครับผม
เอา แม่สาวสูง136เปิดไว้100,000ใส่เจ้าสั้นไว้ให้4 เดือนแล้วพี่น้องประกันท้องเรียบร้อยครับ เอานี่100,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ต่อรองได้คือเก่า
อันนี้เป็นราคาต่อรองเนาะราคาห้อง
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าตาจักหน่อยพี่น้อง
100กิโลส่งฟรี
100 กิโลส่งฟรี
ครับ
ถ้าไก่ก็หันกะจังคุยกันเนาะครับเนาะบวกจักหน่อย
แมนแมนครับแมน
ฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
080
080
735
735
9476ครับ
9476ห้อยหยังครับ
ห้อยรักครับ
ห้อยรัดทั้งใดครับบ้านเนาะ
พังโคนครับ
พังโคนเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อ
แม่ลูกนี่ก็แม่นครับ
แม่สาวใส่เจ้าสั้นไว้ให้ประกันท้องครับตัวนี้4 เดือนแล้วก็แม่ลูกเท่าไรครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่เปิดไว้270,000ครับ
270,000ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ท้องว่างครับแม่
แม่ท้องว่าง
ลูกเป็นลูกเก้าเจริญครับตัวเมีย
ลูกเก้าเจริญ
ครับได้ 4 เดือนครับ
โอ้ นายห้อยเพิ่นก็จัดเต็มแต่พี่น้อง ทั้งนั้นเป็นเจ้าสั้นทั้งนี้เป็นเก้าเจริญเนาะ
ครับผม
ลูกสาวเก้าเจริญครับพี่น้องอนาคตแม่พันธุ์แม่บล็อก
อันนี้ก็แม่นครับ
ตัวนี้แม่สาว
ครับ แม่นครับ
สาวน้อย
14 เดือนครับ
14 เดือนโอ้
ลูกเบิ้มพันล้านครับตัวนี้
งาม เบิ่มพันล้านอีกต่างหากลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเอาสูงเท่าไรครับตัวนี้
สูง132ครับ
สูง132เอา
เปิดไว้150,000ครับตัวนี้
150,000ส่วนสิพร้อมผสมกับ สีสูงสีใหญ่ได้อีกหลายพี่น้อง
ครับผม
เอาเบิ้งค่ายครับ
อัตลักษณ์ยังชัดเจนดีครับ
ครับผมลูกลูกยังก่อนนี่
เบิ้มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านเนาะเอา
ครับผม
มันหลายตัวผมก็หลงครับจัก
ครับ
ทั้งนี้
ครับผม
ตัวนี้ลูกเบิ้ม
ครับผม
เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เปิดไว้155,000ครับ
155,000
ครับผมต่อรองได้คือเก่า
นาคตแม่พันแม่บอกต่อรองได้ทุกตัว
100 กิโลส่งฟรีเหมือนเดิม
ตัวนี้ลูกยังก่อนนี่
เก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับผม
แม่ลูกเนาะได้ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับคมนี่
ครับผม 270,000ครับ
270,000เนาะเอา ฝากเบอร์โทรอีกจักบาทกันนะห้อย
080
080
735
735
9476
9476
ครับ
ห้อย
ห้อยรักครับ
ห้อยรัดทางพังโคนนะครับเนาะ 100 กิโลส่งฟรีครับพี่น้อง มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยเอาเด้อครับเด้อ พี่น้อง ครับผม โทรมาต่อรองเอา มีแต่พ่อดังๆ ครับ ของห้อยจากพังโคนเพิ่นจัดให้พี่น้องมื้อนี้ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ คือเผือกในของไผนะครับนี่
อันตักครับ
บ่แม่นของเจ้าบ่
ครับ
จะมาหารอเบิ่งบ่
ของผมแม่ลูก
โอ้ แม่ลูก เอ้า
ครับ
แม่ลูก ลูกตัว
เมียครับ
เมีย
ครับ
เท่าใดล่ะครับ เขาว่าไว้นี่
75
75,000 แม่ลูก ลูกตัวเมีย ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 130
35
135 เนาะครับเนาะ วัดเรียบร้อย
ยังบ่ได้วัดครับ
ยังบ่ได้วัดประมาณเนาะครับเนาะ เอา 135 พี่น้อง เอา บวกลบ
บวกนั่นแหละ
ลูกตัวเมีย เท่าใดก็ครับ เขาเปิดไว้
75
75,000 ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ ราคานี่ เอา ฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
084
084
797
797
4494
4494 ห้อยหยังครับ
ต้อมควายซิ่งครับ
ห้อยต้อมควายซิ่ง ทั้งใดครับ บ้านเฮา
นาทมครับ
นาทมทั้งนครพนมบ่เหรอ
ครับ ครับ นครพนมครับ
ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ แม่ใหญ่ๆ ครับ สูงประมาณ 135 บวกลบครับพี่น้อง นี่ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผู้ใดมักแม่ลูก หาแม่ลูกอยู่ แม่ลูก ลูกตัวเมีย เขาเปิดไว้เท่าใดก็ล่ะ 75,000 ยังต่อรองได้ มีรถส่งบ่ครับของเฮา
มีครับ
มีรถส่ง ถ้าไกลก็ส่งฟรีเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าไกลก็จั่งคุยกันพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ
มักแม่ลูกเด้อพี่น้อง ฝากไว้ครับ ของห้อยทางนาทมครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ คุณพ่อ
ครับผม
คือมาสายแปลกแท้มื้อนี้
เออ มาสายแปลกๆ เนี่ยว่าฝนบ่ตกมันก็สิแล้งแล้วมื้อนี้
ครับ
แต่ลูกมันก็ยังเว้าว่า โอ้ย แล้งเลยอีพ่อมันว่า
ของเฮาบ่คุณพ่อนี่
ครับผม แม่น
เคยซื้องัวเคยมาแล้วพ่อเนาะ
สาย
สายอันนี้ล่ะ สาย
ตัวสาวน้อยบ่หรือผู้น้อย
สาวน้อย สาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
เพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
สูงเท่าไหร่เนาะนี่ ประมาณ 120 125
120 นั่นล่ะ
120 เนาะครับเนาะ สองสาว วัดเรียบร้อยว่าซั่น คุณพ่อเพิ่นว่า เท่าไหร่ละพ่อเขาเปิดไว้
เขาเปิดไว้ 75
เจ็ด
คู่นี้ได้ คู่นี้
โอ้ คู่นี้ 75,000 แยกบ่พ่อ
เออ แยกคือกัน
ถ้าแยกก็คุยกันเนาะพ่อเนาะ มักตัวใดก็ได้ 75,000 เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้ก็ได้
แต่หาง สวัสดีครับ
สาวน้อยครับผู้ใดหาแม่สาวน้อยเข้าไปเลี้ยงพี่น้อง 75,000เฉลี่ยแล้วก็ถือตัวละประมาณ
5 เดือน
37,500
บ่ฮอด500ดอก 37นี่ละ
37เนาะอ่ะแยกมาแล้ว 37
บ้านผมวางสั้นนะ
37อ่ะต่อรองได้อ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยคุณพ่อ
ฮะ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยมา
063
063
873
873
2545
2545
ต่อจริงน่าสมบูรณ์
พ่อ อบตติงทั้งนาสมบูรณ์เอาเพิ่นได้ควายสาวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี่ผู้ใดงบบ่หลายอยากหาควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ สาวน้อยของคุณพ่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อบตติง ครับผมนะ
น่าสมบูรณ์
สาวน้อยงามๆครับของคุณพ่อ
อบตน่าสมบูรณ์ไปเลย
อบตติงทางนาสมบูรณ์ครับผมอ่ะมีรถส่งบ่พ่อของเขา
มี
มีรถส่งนะครับเนาะใกล้ก็ส่งฟรี
บ่ต้องคิดราคาเดี๋ยวส่งที่
ผม ถ้าผู้สาวส่งฟรี
ห้างนั่งใหม่กับพี่คือเก่าเด้อ
ครับผม
อันมีลูกมีผัวจังคิดเนี่ยค่ากาแฟ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับผมครับผม มาคุยกันคุยกัน
เอาอันนี้มีน้องมีห้อยเพิ่นใจดีครับเพิ่นเติมกำลังงานแรงใจให้สบายใจฟาร์มครับผมเพิ่นหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเต็มร้อยครับขอบคุณหลายๆล่ะอยู่ใส่เหรอ
ครับผม อยู่กุลค่ำครับ
กุลคำเนาะนายห้อยจากกุลคำน้องดีมเนาะจากกุลคำขอบคุณหลายๆครับผมครับผมเพิ่นหมานก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อทางตลาดดอนทอยครับเปิดทุกมื้อวันจันทร์ครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
บีมครับ